ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวรถของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม ลดจัดหนักส่งท้ายปี ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถ Benz รุ่นใหม่ไมล์น้อย พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถเข้าชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็นเค ดอท คอม ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ เอส ยู วี รุ่นฮิตของ BMW อีกหนึ่งรุ่นนะครับ กับ BMW X สาม สอง ศูนย์ ดี M Sport นะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ หกหมื่น กิโล ราคาปกติอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาท Benz NK Mega Sale ลดไปเลยครับ สองแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้นะครับ มาในรหัสตัวถัง จี ศูนย์ หนึ่ง นั่นเอง คู่แข่งตัวสำคัญนะครับของ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี ที่เราคุ้นเคยกันครับ เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูนะครับว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าใช้อย่างแรกเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ได้รถ เอส ยู วี นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ X-Drive แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยตัว Top Option ด้วย มาพร้อมกับตัวสีรถนะครับที่เป็น Phytonic Blue นะครับ ตัวนี้สีจริงๆของตัวรถเนี่ยถือว่าเป็นสีเอกลักษณ์ของตัว BMW เลยนะครับ สีฟ้าตรงนี้สวยงามมากๆครับ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวประหยัดแล้วก็ทนทานนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์แบบแปด speed นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนแบบ X-Drive หรือว่าขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนั่นเอง สมรรถนะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ได้ทั้งความแรงประหยัดเกาะถนน แล้วก็มาพร้อมกับตัวท็อปนะครับ เป็นชุดแต่งแบบ M Sport ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไล่ดูดีกว่า อย่างแรกนะครับก็ตัวกันชนแบบ M Sport ดีไซน์ของเขาต้องบอกเลยว่าดุดันนะครับ และดูมีความเป็นวัยรุ่นนะครับผม กระจังหน้าแบบทรงไตคู่ขนาดใหญ่นะครับ และทำสีพิเศษแบบ High Gloss Black ด้วย ตัดกับสี Phytonic Blue ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไฟหน้าของเขาก็เป็นแบบ BMW Adaptive แอล อี ดี ด้วยนะครับ จะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมี Daytime Running Light ในโคมไฟเรียบร้อย ล้อแม็ก Double Spoke นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วเป็นของ M Sport เช่นเดียวกันนะครับ ซุ้มล้อด้านหน้าด้านซ้ายขวาเนี่ยเขาจะมีช่องดักอากาศนะครับ เพิ่ม detail ต่างๆ แล้วก็มีโลโก้ M Sport มาให้ด้วยเรียบร้อย Side Running Board นี่จัดมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วดูลายของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับในรุ่นของตัว M Sport เนี่ยตัวขอบกระจกทั้งหมดนะครับเขาจะทำเป็นสี High Gloss Black มาเรียบร้อยเลยครับ ต้องบอกเลยว่าตัวจริงเนี่ยดุดันมากๆ ด้านบนครับเป็นหลังคา Panorama Glass Roof นะครับผมตัวนี้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วตัวนี้ทำสีพิเศษแบบรมสีดำมาด้วยนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้มากขึ้นอีกนะครับ กันชนด้านหลังแบบ M Sport ครับ แล้วก็ตกแต่งพิเศษแบบสี High Gloss Black เช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่าเป็นการตกแต่งที่สมบูรณ์แบบมากๆ และคันนี้ก็ยังมีระบบ Hand Free Access ด้วยนะครับ หรือว่าระบบเตะเปิดเตะปิดนั่นเองนี่ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ ห้ ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเราพับเบาะลงไปเนี่ยความจุจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรเลยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเรามีเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็นเค ดอท คอม ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าง่ายๆนะครับสนใจคันนี้หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับโดดเด่นด้วยสีภายในที่เป็นมอคค่านะครับผมเป็นสีน้ำตาลนะครับดูหรูหราดี และตัวเบาะเขาค่อนข้างนั่งสบายนะครับฟังก์ชันเนี่ยตัวมาพร้อมกับตัวปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแต่ตัวนี้จะมีเฉพาะ memory ฝั่งคนขับเท่านั้น ซึ่งถือว่าโอเคนะครับเพราะฝั่งคนนั่งเราอาจจะไม่ได้เมมบ่อยสักเท่าไหร่นะครับดูออปชันของตัวรถดีกว่า ต้องบอกเลยว่าให้มาอย่างครบครันมากๆเลยนะครับ หน้าจอฝั่งคนขับเนี่ยเป็น แอล ซี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูสวยงามดูทันสมัยดีนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ M Sport ด้วยนะครับพร้อม Paddle Shift เรียบร้อยมี Multi Function ให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟ Ambient Light ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Cockpit นะครับผมตัวนี้ก็สามารถใช้ Gesture Control ได้นะครับเพื่อเราใช้สัญลักษณ์มือในการเพิ่มลดเสียงหรือว่าเปลี่ยนเพลงหรือว่าหยุดได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มี Navigation ให้เรียบร้อยนะครับ โชว์กล้องถอยหลังมี Parking Sensor หน้าหลังครบ เครื่องเสียงเขาก็ให้เครื่องเสียงตัว Harman Kardon มานะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นช่องวางแก้วขนาดใหญ่ แล้วก็ตรงนี้สามารถวาง Wireless Charger ได้นะครับ แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงตรงคันเกียร์นั่นเองนะครับ คันเกียร์เขาเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะ หลาย ๆ รุ่นก็จะใช้คันเกียร์แบบทรงนี้นะครับ เข้าง่ายนะครับผมสะดวกสบาย มีการปรับโหมดการขับขี่ได้ สาม โหมดด้วยกันนะครับ Eco Pro Comfort หรือว่า Sport นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับค่อนข้างต่ำแล้วก็นั่งสบายนะครับผม เอนได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องแอร์สำหรับด้านหลัง ซึ่งช่องแอร์ตัวนี้มีตัวปรับอุณหภูมิ แล้วก็ปรับพัดลมแยกจากตัวด้านหน้าด้วยนะครับสะดวกสบายมากๆ มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยนะครับ พื้นที่ legroom ต้องบอกเลยว่าเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็กว้างโปร่งสบายด้วยหลังคาพาโนรามาที่เป็นแบบบานกระจกบานใหญ่ทั้งบานเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวไฟ ambient light มาให้เรียบร้อย ดีไซน์การออกแบบต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับ ดูสปอร์ตทันสมัยมากๆ เสียงเดียวนะครับไม่มีม่านสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนั่นเอง แต่ถือว่าโดยรวมโอเคเลยครับ เบาะก็ยังสามารถใส่ ISOFIX ได้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยรองน่องของเราเนี่ยค่อนข้างยาวกว่าตัว Mercedes-Benz นะครับทำให้อาจจะนั่งสบายกว่านะผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มาครับดึงออกมาเป็นช่องสำหรับพักแขนนะครับ แล้วก็เป็นที่สำหรับวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ อ่ามาสรุปรถกันอีกทีนะครับ กับ BMW เอ็กซ์ สาม สอง ศูนย์ ดี M Sport จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นตัว Top Option รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโล ราคาปกติอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาท ช่วง Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม นะครับ ลดไปเลย สองแสน บาท เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ได้สิ่งที่ผมรีวิวมาทั้งหมด ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าคุ้มสุดในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท กับรถ เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลตัว Top Option ชุดแต่ง M Sport สุดเท่ของดีไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับ มาที่ Benz NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ